สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบแปดเมษายนคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกลับเข้าโหมดเดิมนะครับโหมดวิจารณ์มวยหลังจากไปเที่ยวสงกรานต์อย่าง มีความสุขครับแล้วก็ใครที่เดินทางกลับบ้านในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยและสวัสดิภาพนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นศึกเพชรยินดีณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านรุ่งสามบีกอดิศักดิ์นะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยกอดิศักดิ์ที่จังหวัดกระบี่นะครับวันนี้เจอกับทางด้านศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือดำมินบุรีนะครับซึ่งเป็นมวยมาแทนเพชรนครเกียรติธงยศนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับอยู่กับพี่สุนทรเพชรเลื่อนนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านรุ่งสามบีกอดิศักดิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ลดไปจุดห้านะครับส่วนทางด้านศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงรูปร่างสูงได้เปรียบแต่ถ้าว่าความพร้อมเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับสองฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับแพ้คะแนนโตโต้สิเสียการเมื่อวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดนครราชสีมาไฟล่าสุดแพ้คะแนนบิ๊กบูมเสียต้อมเกาะล้านนะครับเมื่อที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านรุ่งสามบีกอดิศักดิ์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านรุ่งสามบีกอดิศักดิ์นะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสู้ดีบูดุดันธาตุทรหดสูงไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านรุ่งสามบีกอดิศักดิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนเพชรแดงวันของโอมบีเคเมื่อที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกวายุน้อยนุ้ยสี่มุมเมืองในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านรุ่ง สาม บี กอดิศักดิ์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านรุ่ง สาม บี กอดิศักดิ์นะครับเป็นมวยในรายการนะครับยืนระยะมั่นคงครับอาวุธหนักอาวุธแรงท่าทรหดดีวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านรุ่ง สาม บี กอดิศักดิ์ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองในรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรสีดำสิทธิ์เจปอนะครับนักชกจากเมืองโคราชซ้อมในค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับอยู่ที่คลองสามธัญบุรีนะครับอยู่กับบาวีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองหรือแสนชัยอเชียงคานหรือ เอส พี Telecom นะครับนักชกจากจังหวัดเลยแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับอยู่กับเสี่ยนุ้ยสี่มุมเมืองที่ปทุมธานีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดเก้า ลดไปจุดเก้านะครับ ส่วนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ ก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหกจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแล้วก็เป็นมวยขวาของรัดฟัดเหวี่ยงดีบูดุดันครับไปปลายยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็ไปชนะคะแนนแลมโบ้สิทธิ์ อบตเก่งนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวย ราชดำเนินไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านโคชิลูกคลองตันเมื่อที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเป็นมวยขวามวยเข่าเจอเข่าล็อกตีเหนียวบูดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับแพ้คะแนนยอดขุนพลเกียรติจำรูนเมื่อที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดชนะคะแนนมีโชควันมีโชค ที เค ดี มวยไทยยิมเมื่อที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับผมมองว่าการผ่านมวยดีกว่าและก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมือง จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านกระดูกเหล็กออัจฉริยะหรือกอกลมเกลียวหรือสิทธิ์จอนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมในค่ายมวยเดชรัตน์นะครับอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อย่านสุขาภิบาลสามนะครับวันนี้เจอกับทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมหรือชอวสันหรือผิววายโยนะครับนักชกจากเมืองโคราชแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมที่จังหวัดชลบุรีนะครับอยู่กับเสียยะนอนุวัฒน์ยิมวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านกระดูกเหล็กอชริยะชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบจุดหก ลดไป หนึ่งจุดหก นะครับส่วนทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าไล่แทงหลักหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีครับขวางหน้าดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับก็ไปแพ้คะแนนพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกเพชรเกรียงไกร จิตเมืองนนท์ในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านกระดูกเหล็กอชริยะกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านกระดูกเหล็กอชริยะนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมเชิงมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านกระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับ ก็ไปแพ้คะแนนจิ๊กซอออโต้อาวันมวยไทยเมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้นอกให้กับทางด้านมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองในยกที่ห้าเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านกระดูกเหล็กอชริยะนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับสูงใหญ่ยาวเหมือนกันนะครับขวางหน้าดันแทงวันนี้เอาอยู่ครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมหรือผิววายโยหรือสชัยพรนะครับนักชกจากจังหวัดอุดรธานีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมที่จังหวัด ชลบุรีนะครับอยู่กับเสี่ยยะนอนุวัฒน์ยิมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านธนูเพชรวอสังประภัยหรือบอรุ่งโรจน์หรือไฟเตอร์มวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดสตูลแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับที่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสมิงเดชนรวัฒน์ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก ลดไป หนึ่งจุดหก นะครับ ส่วนทางด้านธนูเพชรวอสังประภัยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านธนูเพชรวอสังประภัยนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยสูงยาวประเภทไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดจับในเหนียวแน่นแล้วก็บู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านธนูเพชรวอสังประภัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านธนูเพชรวอสังประภัยนะครับ ก็แพ้คะแนนคมประตักอชริยะเมื่อที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็แพ้คะแนนคมประตักอชริยะเมื่อที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดสงขลานะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านธนูเพชรวอสังประภัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงดีแล้วก็เข่าแหลมแทงเจ็บศอกดีหมัดคมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมนะครับก็ไปชนะคะแนนโยตะซีเกมโมรินะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่โตเกียวแล้วก็ชนะคะแนนจอมพรัญชัยเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมนะครับกำลังสดกำลังห้าวจัดไปให้เสียนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ